แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้ช่วยแนะนำที่นั่งให้หน่อยนะครับ แล้วก็เคาะนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ครับจากคณะสงฆ์นะครับผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญนะครับของพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ปักธูปหางอย่างเครื่องบวงสรวงนะครับ ลำดับที่1ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดร.ทรงศักดิ์ลำดับที่9ขออนุญาตเรียนเชิญนางวีนาวรรณจันทร์
โอมสิทธิสวะให้ได้เสด็จมาสถิตประดิษฐานประชุมช่วยอวยชัยในการพิธีบุญสุดแผ่นภพพระเดชบวรขจรจบทั่วแหล่งล่านภาสี ตำราพิธีกรรมที่บำบวง ธูปกับเทียนทอง
ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ครับได้ให้เกียรติโปรยข้าวตอกดอกไม้อย่างเครื่องบวงสรวงบูชา ครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกอบพิธี ผู้มีเกียรติ